สวัสดีค่ะรับชมข่าวในพระราชสำนักทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยประจำวันจันทร์ที่ สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารพระราชทานประกาศนียบัตรชั้นสูงพร้อมเข็มพระปกเกล้าแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันพระปกเกล้าประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบสองนาทีสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จลงณศาลาดุสิตดาลัยสวนจิรดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์บวรศักดิ์อุวรรณโณเลขาธิการสถาบันพระปกเกล้านำผู้บำเพ็ญประโยชน์ต่อการพัฒนาประชาธิปไตยของประเทศชาติและสถาบันพระปกเกล้าเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานประกาศนียบัตรชั้นสูงกิตติมศักดิ์พร้อมเข็มพระปกเกล้า ผู้บำเพ็ญประโยชน์ต่อสถาบันพระปกเกล้าเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานเข็มกิตติคุณสถาบันพระปกเกล้า และผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันพระปกเกล้ารวม สี่ หลักสูตรประกอบด้วยหลักสูตรการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยสำหรับนักบริหารระดับสูงรุ่นที่ สิบหก หลักสูตรการบริหารงานภาครัฐและกฎหมายมหาชนรุ่นที่ สิบสอง หลักสูตรการบริหารเศรษฐกิจสาธารณะสำหรับนักบริหารระดับสูงรุ่นที่ สิบเอ็ด และหลักสูตรการเสริมสร้างสังคมสันติสุขรุ่นที่ สี่ เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานประกาศนียบัตรชั้นสูงพร้อมเข็มพระปกเกล้ารวมทั้งสิ้น สี่ร้อยสามสิบห้า คน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความสำคัญตอนหนึ่งว่า ตามที่รายงานให้ทราบว่าการศึกษาอบรมพิเศษในแต่ละหลักสูตรของสถาบันพระปกเกล้ามีจุดมุ่งหมายสำคัญที่จะอำนวยความรู้ชั้นสูงในด้านการเมืองการปกครองกฎหมายการเศรษฐกิจและสังคมให้แก่ผู้บริหารระดับสูงของหน่วยงานทั้งภาคการเมืองภาคราชการและภาคเอกชน เพื่อให้มีความรอบรู้ที่กว้างขวางในสภาพวิชาการที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการบริหารงานของชาตินั้นน่าพอใจอย่างมากเพราะความรู้เหล่านั้นล้วนมีประโยชน์อย่างยิ่งแก่การปฏิบัติภาระหน้าที่ของแต่ละฝ่ายแต่ละคน อีกอย่างหนึ่งการเข้ารับการศึกษาอบรมร่วมกันนี้ควรจะทำให้ท่านเรียนรู้แน่ชัดอีกว่าการงานของชาตินั้นประกอบขึ้นด้วยงานหลายฝ่ายซึ่งต่างก็มีความสำคัญอยู่ด้วยกันและต้องดำเนินพร้อมกันไปอย่างสอดคล้องเป็นเอกภาพ ท่านทั้งหลายจึงควรอย่างยิ่งที่จะตั้งตัวตั้งใจให้เที่ยงตรงแน่วแน่ที่จะร่วมมือร่วมใจกันปฏิบัติงานให้ประสานส่งเสริมกันโดยเต็มกำลังความรู้ความสามารถและด้วยความสุจริตจริงใจ ถ้าทำได้ดังนี้งานส่วนรวมของชาติก็จะดำเนินก้าวหน้าไปพร้อมกันและผลดีที่พึงประสงค์คือเสถียรภาพพร้อมทั้งความวัฒนาผาสุกก็จะบังเกิดแก่ประเทศชาติและประชาชนของเราได้ดังที่ทุกคนทุกฝ่ายตั้งใจปรารถนา หลังจากนั้นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาท เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบหกนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จออกแทนพระองค์ณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายธนกรสินเกษมนายกสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์และคณะกรรมการสมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินซึ่งเป็นรายได้จากการจัดงานพยากรณ์การกุศลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย ต่อจากนั้นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ นายประมวลสุธีวงศ์ประธานคณะกรรมการบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดนำนายเคียวอิจิทานาดะกรรมการผู้จัดการใหญ่และคณะกรรมการบริษัทเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อทรงใช้สอยตามพระราชอัธยาศัย นายนิรุตจงประทีปประธานชมรมกีฬายิงปืนบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนนำคณะกรรมการจัดการแข่งขันยิงปืนระดับประเทศการบินไทยชูตติ้งเกมส์ครั้งที่สามเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินซึ่งเป็นรายได้จากการจัดงานแข่งขันดังกล่าวโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย พลอากาศเอกชนินทร์จันทรุเบกษานายกสมาคมจักรยานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นำคณะกรรมการบริหารสมาคมผู้สนับสนุนการจัดการแข่งขันจักรยานเสือภูเขาชิงแชมป์ประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ผู้แทนจากจังหวัดเจ้าภาพร่วมจัดการแข่งขันและนักกีฬาที่ชนะเลิศการแข่งขันเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานโล่รางวัลและถ้วยรางวัลกับทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาเสด็จไปทรงสดับการสวดพระอภิธรรมศพนายเกษมศักดิ์อุทกพันธ์ วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาที พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา ในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เสด็จไปยังศาลาสี่ วัดโสมนัสวิหาร เขตป้อมปราบศัตรูพ่ายกรุงเทพมหานคร ทรงสดับการสวดพระอภิธรรมศพ นายเกษมศักดิ์อุทกพันธ์ ซึ่งถึงแก่กรรมด้วยโรคมะเร็งต่อมลูกหมาก เมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สิริอายุได้ เจ็ดสิบห้า ปี นายเกษมศักดิ์อุทกพันธ์เป็นลูกคนที่สามของนายรัฐและนางระเรียบอุทกพันธ์ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ที่อำเภอบาเจาะ จังหวัดนราธิวาส จบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคม จังหวัดพิษณุโลก และจบการศึกษาระดับอุดมศึกษาจากคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และที่ Far Eastern University ประเทศฟิลิปปินส์ หลังสำเร็จการศึกษาได้เข้าทำงานที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค จนกระทั่งเกษียณอายุในตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายการเงิน โดยตลอดช่วงการทำงานได้ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ตั้งอยู่ในความซื่อสัตย์สุจริต ด้านครอบครัวสมรสกับนางขจีอุทกพันธ์มีลูกด้วยกันหนึ่งคน ประสบกนิกรจากทั่วทุกหมู่เหล่าเดินทางไปร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยความจงรักภักดี วันนี้ตลอดทั้งวันที่ศาลาสิริราชร้อยปีโรงพยาบาลสิริราช มีคณะบุคคลต่างๆทั้งภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนทั่วไปทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดไปร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมนำจากการดอกไม้สิ่งของต่างๆและผลิตภัณฑ์ประจำจังหวัดไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเพื่อแสดงออกซึ่งความจงรักภักดี อาทินายธวัชชัยอรัญยิกผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและพนักงาน กองทุนบทบาทสตรีปทุมธานีบริษัทรถไฟฟ้าประเทศไทยจำกัด องค์การบริหารส่วนตำบลห้วยพลูอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีพร้อมหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัด สำนักงานสาธารณสุขพังงาเทศบาลตำบลกองดินอำเภอแกลงจังหวัดระยอง ครูนักเรียนโรงเรียนโชคชัยสามัคคีอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมา ผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมและเผยแพร่ทางวัฒนธรรมพร้อมคณะผู้อบรมอาสาสมัครวัฒนธรรมพร้อมข้าราชการและเจ้าหน้าที่กรมส่งเสริมวัฒนธรรม บริษัทโจหลุยส์เธียเตอร์จำกัด กลุ่มรอยยิ้มปลายด้ามขวานอำเภอเมืองยะลาจังหวัดยะลา ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่ สำนักงานบริหารโครงการกรมชลประทาน กลุ่มศูนย์เผยแผ่ธรรมะวัดป่าเทพนิมิตสันติธรรม อำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่น ข้าราชการพนักงานลูกจ้างสำนักงานสัมพสานมิตรภาคที่เจ็ด ชมรมลูกเสือชาวบ้านจังหวัดบึงกาฬ องค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี ชมรมผู้สูงอายุโรงพยาบาลระยองข้าราชการลูกจ้างพนักงานข้าราชการกรมพลาธิการทหารอากาศ คณะประชาชนมีส่วนร่วมเขตสัมพันธวงศ์กอรมน ครูและนักเรียนโรงเรียนโสตศึกษา ผู้อำนวยการกองการศึกษาโรงเรียนทหารขนส่งกรมการขนส่งทหารบก และคณะนายทหารนักเรียนหลักสูตรชั้นนายพันเหล่าทหารขนส่งรุ่นที่ สี่สิบหก องค์การบริหารส่วนตำบลโนนโหนนจังหวัดอุบลราชธานีจัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ไปให้บริการประชาชนถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันนี้ที่บริเวณหน้าสนามกีฬาโรงเรียนบ้านหนองคูอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนายธนาคมกองเพียรปลัดอาวุโสอำเภอวารินชำราบเป็นประธานเปิดงานโครงการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ให้บริการประชาชนเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งส่วนภูมิภาคจังหวัดอุบลราชธานีร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโนนน้อยและสาธารณสุขอำเภอวารินชำราบและอีกหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดขึ้นเพื่อให้บริการตรวจรักษาโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย สิบ รายการได้แก่ตรวจรักษาโรคทั่วไปตรวจทางเดินอาหารทางกล้องและอัลตราซาวด์ตับส่องกล้องตรวจมดลูกและโรคสตรีตรวจโรคจอประสาทตาในคนไข้เบาหวานตรวจรักษาโรคตาทั่วไปตรวจรักษาโรคทางหูตรวจรักษานิ้วล็อก โรคผิวหนังและโรคเด็กตรวจรักษาโรคกระดูกและข้อตรวจวัดสายตาประกอบแว่นและตรวจโรคฟัน นอกจากนี้ยังมีบริการตัดผมชายหญิงและบริการนวดฝ่าเท้าทั้งยังมีการฝึกอาชีพระยะสั้นและรับเรื่องร้องทุกข์อีกด้วย วันนี้ณโรงเรียนบ้านทุ่งมนตำบลไผ่เขียวอำเภอสว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานีนายทวีกาญจนาผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคกลางพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่และอาสาสมัครฝนหลวงของจังหวัดอุทัยธานีได้ร่วมกันจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันพระบิดาแห่งฝนหลวง สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อเผยแพร่พระราชอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่พระราชทานแนวพระราชดำริโครงการฝนหลวงขึ้นเพื่อแก้ปัญหาภัยแล้งช่วยเหลือราษฎร รวมทั้งเพื่อให้ความรู้บทบาทหน้าที่ของอาสาสมัครฝนหลวงว่ามีหน้าที่อะไร มีส่วนช่วยเหลือกรมฝนหลวงและการบินเกษตรได้อย่างไร โดยเฉพาะการตรวจสอบพื้นที่ว่ามีความแห้งแล้งมากเพียงไร และรายงานไปยังศูนย์ฝนหลวงทราบ เพื่อที่จะได้ทำการบินโปรยสารเคมีทำฝนหลวงช่วยเหลือพื้นที่ต่อไป ที่อำเภอหันคาบึงกระจับใหญ่เกาะเมืองท้าวอู่ทองหมู่ที่ห้า ตำบลหันคาจังหวัดชัยนาท นายสุทธิพงษ์จุนเจริญผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาท นำคณะสถาบันเศรษฐกิจพอเพียง และมูลนิธิกสิกรรมธรรมชาติ ลงพื้นที่จังหวัดชัยนาท เพื่อวางแผนงานปรับปรุง และสร้างศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดชัยนาท ตลอดจนแลกเปลี่ยนความรู้กับหัวหน้าส่วนราชการ ตัวแทนชุมชน ปราชญ์ชาวบ้านและประชาชน ทั้งนี้จังหวัดชัยนาทตั้งเป้าไว้ที่ ห้า ศูนย์การเรียนรู้ ครอบคลุมทุกพื้นที่ในจังหวัด เพื่อสนองพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อพัฒนาอาชีพด้านการเกษตรแก่ประชาชน ทั้งอย่างเพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงความรู้ โดยมีโครงการศูนย์เรียนรู้การเกษตรแบบพึ่งพาตนเอง บ้านเนินขามอันเนื่องมาจากพระราชดำริ อำเภอเนินขามเป็นต้นแบบ ซึ่งจะได้นำเอาความรู้ต่างๆไปปรับปรุงโครงการที่มีอยู่แล้วให้ดียิ่งขึ้น วันนี้นายภัคพงษ์ทวิพัฒน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานในพิธีลงแขกเกี่ยวข้าว โครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง พร้อมร่วมกันลงแขกเกี่ยวข้าวแบบชุมชนดั้งเดิม ร่วมกับเกษตรกร ณ โรงเรียนหนองจอกใหญ่ ตำบลโคกแย้ อำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรี ซึ่งได้ดำเนินการไถหว่านตั้งแต่วันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ใช้พันธุ์ข้าวไรซ์เบอร์รี่โดยน้อมนำแนวทางพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาประยุกต์ใช้ในโรงเรียนและชุมชน เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ของนักเรียนและชุมชน อีกทั้งเป็นการสืบสานประเพณีเกี่ยวข้าวแบบดั้งเดิม เป็นการสร้างความร่วมมือและความรักในพื้นที่ระหว่างโรงเรียนกับชุมชน ประชาชนและคณะบุคคลต่างๆเดินทางไปถวายสักการะพระศพสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกอย่างต่อเนื่องณ พระตำหนักเพชรวัดบวรนิเวศวิหารเขตพระนครกรุงเทพมหานครวันนี้ตลอดทั้งวันมีประชาชนและคณะบุคคลต่างๆเดินทางไปถวายสักการะพระศพสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกอย่างต่อเนื่องทั้งยังได้ร่วมฟังการสวดพระอภิธรรมพระศพด้วย โดยในเวลา สิบสี่นาฬิกา สมาคมกวางสิวแห่งประเทศไทย โรงเรียนกวางเจ้า และโรงพยาบาลกวางสิว ร่วมเป็นเจ้าภาพในการสวดพระอภิธรรมพระศพ ทั้งนี้ทางวัดยังคงเปิดให้ประชาชนได้เข้าถวายสักการะพระศพได้ทุกวัน ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา สำหรับหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนที่มีความประสงค์ร่วมเป็นเจ้าภาพในการบำเพ็ญกุศลถวายพระศพ สามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์มแจ้งความประสงค์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท วัดบวร ดอท คอม หรือติดต่อสอบถามได้ที่สำนักอำนวยการงานพระศพ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง แปด ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด แปด ช่วงนี้ขอเชิญพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาเพื่อให้ประชาชนทุกหมู่เหล่าได้น้อมนำไปเป็นหลักในการประพฤติปฏิบัติ ให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและส่วนรวม รวมถึงประเทศชาติต่อไป
บ้านเมืองของเราเป็นปึกแผ่นมั่นคง และร่มเย็นเป็นสุขสืบมาช้านาน เพราะเรามีความยึดมั่นในชาติ และต่างบำเพ็ญกรณียกิจตามหน้าที่ ให้สอดคล้องเกื้อกูลกัน เพื่อประโยชน์ส่วนรวมของชาติ คนไทยทุกคน จึงควรตระหนักในข้อนี้ให้มาก แล้วตั้งใจประพฤติตัวปฏิบัติงานให้สมแก่ฐานะและหน้าที่ เพื่อให้สำเร็จประโยชน์ส่วนรวม คือความมั่นคงปลอดภัยของชาติบ้านเมืองไทย พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการเสด็จออกมหาสมาคม ในงานพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ ท้องพระโรง ศาลาราชประชาสมาคม วังไกลกังวล วันพฤหัสบดีที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้ ดิฉันชลพร ณ พินทากร สวัสดีค่ะ